นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีอุบัติเหตุคานปูนสะพานกลับรถถนนพระรามสองหน้าโรงพยาบาลวิภารามจังหวัดสมุทรสาครว่าทางกรมทางหลวงจะดำเนินการดูแลเต็มที่และมอบนโยบายไปแล้วรวมถึงหลักเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นผู้พิจารณาเนื่องจากมีหลักเกณฑ์ที่ดำเนินการอยู่แล้ว ขณะที่เหตุใดจึงไม่มีการกั้นแนวในพื้นที่ก่อสร้างให้เกิดความปลอดภัยนั้นกรณีดังกล่าวได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวแล้วโดยให้รายงานกลับมาภายใน สิบสี่ วันและจากการประชุมร่วมกับอธิบดีกรมทางหลวงเกี่ยวกับการบริหารเดินทางของประชาชนและสั่งการเด็ดขาดให้งดการก่อสร้างในช่วงที่ประชาชนเดินทางส่วนรายละเอียดอื่นๆต้องรอผลการสอบสวนของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นและให้ว่าไปตามกฎหมายส่วนกรณีที่ประชาชนยังผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีความกังวลนั้นเบื้องต้นได้กำชับทุกหน่วยงานให้เข้มงวดและดำเนินการให้รอบคอบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกทั้งนี้ต้องขออภัยประชาชนทุกคนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการก่อสร้างอยู่แล้วแต่กรณีดังกล่าวอาจจะมาจากความผิดพลาดของมนุษย์ฉะนั้นต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตรวจสอบข้อเท็จจริงและต้องสรุปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน